อ่าสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Million Experience Channel นะฮะ โอ้กล้องกล้อง เอาวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ เป็น Nendoroid เนาะ Gawr Gura นะครับ Gawr Gura Gura เนาะกว่ามันมันหมายถึงเอ่อเสียงน้องอะเวลาร้องในตอนที่ไลฟ์อะคือ เป็น Hololive ใครยังไม่รู้จัก Hololive ก็คือเหล่า VTuber นะครับ VTuber ก็คือ ต้องอธิบายแบบย้อนไปเรื่อยๆ ถูกไหม VTuber ก็คือเหล่าสาวๆที่ เอ่อมีโมเดล วี อาร์ Virtual Reality นะ ที่จะเป็นแบบ สาวๆน่ารักเป็นแอนิเมะนะครับ ก็ขยับไปขยับมาตามคนจริงที่อยู่ในจอที่ที่อยู่นอกจอนะ ที่แบบถ่ายกล้องอย่างเงี้ยแล้วก็ขยับ ก็จะมีน้องๆพวกเนี้ย แทนที่เขาจะเอามาเป็นไอดอลแบบหน้าจริงๆมาใช่ไหมเขาก็มาเป็นไอดอลแบบที่เป็นตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักนะครับ ก็ ผมจะคู่หลายคนก็คงจะชอบนะ โอเคแต่ผมไม่ใช่นะ แค่ รู้สึกว่าชอบ Gawr Gura เฉยๆว่าแบบเออดีไซน์ดีนะครับ ตัวอื่นก็มีหลายๆตัวนะที่ดีไซน์ดี แต่ก็ ตัวนี้เห็นว่าน้องเขาดูเฮฮาน่ารักดีนะครับ ก็เลย เอ่อสอยมานะครับ โอเคอาจจะเพิ่งแกะเลยนะ จริงๆได้มาสักพักแล้ว แต่ว่าไม่ว่างจะทำรีวิวนะครับ โอเค นี่ไง น่ารักอ่ะ สรุปคูคู่หรือไม่คู่วะ ตั้งมันนะครับ โอเค เป็น Nendoroid เบอร์หนึ่งหกแปดแปดนะฮะ ก็ น้องจะเป็น อวตารธีมฉลาม นะครับ มีเขาเรียกหอกโพไซดอนใช่ไหม แล้วก็มีสามารถถอดถอด hood ได้นะ เนี่ยจะน้องจะมี hood น้องจะปกติน้องจะใส่ hood แต่บางครั้งน้องก็จะถอด hood ออกมาแขวนไว้ข้างหลัง แล้วเราก็จะมีจุก ข้างๆแทนนะครับ อ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปแกะกันเนาะ ใคร เอ่อผมไม่แน่ใจ คือมันมีเป็นรุ่นๆนะ Hololive อะไม่รู้ว่าเขายัง น้องคนนี้เขายังไลฟ์อะไรอยู่หรือเปล่า ปกติก็จะส่วนใหญ่ก็จะเล่นเกมกับเพื่อนๆฝั่งกลุ่ม Hololive เขานั่นแหละนะ เรามาดูกันนะครับ ใครชอบก็พวกนี้ก็ไปติดตามได้นะครับ อืม อ๋อ นึกว่า โอเค แป๊บนึงนะ เปิดก่อน ขออนุญาตเปิด ขีบห่อโอเค ซึ่งตอนนี้ Hololive กำลังออกมาตึมเลย <laughs> แม่งเยอะมาก ใครที่เป็นแบบสาวก Hololive นะ นั่นแหละครับ เตรียมปัง เตรียมเป๋าตังค์ท่านไว้ให้ดีนะฮะ ตัวนี้ประมาณเท่าไหร่วะ พันกว่าบาทอะ พันหกมั้งหรือพันสี่นี่แหละ จำไม่ค่อยได้ นะครับ ก็แกะมาข้างหลังยังเป็นลายเลยนะ เอาไปทำฉากได้นะครับ ก็โอเคมีคู่มือน้องนะครับ มีมีกระทะด้วยเหรอวะ เอาไว้เผื่อเผื่อแบบ เราไม่ชัวร์ว่า อะไรตรงไหนใส่ยังไงนะครับ จัดท่าจัดทางยังไงก็ดูในนี้ได้ มีทั้งภาษาญี่ปุ่นแล้วก็ภาษาอังกฤษเนาะ มีหางด้วยว่ะเฮ้ยน่ารัก อ่ะโอเค เดี๋ยวเราดูกันนะครับว่า มีของอะไรบ้าง มีจัดอะไรยังไงได้บ้างนะครับ อ่าออกมางั้นเดี๋ยวขออนุญาต เก็บตัวนี้ อ่ะน้องจะเป็นธีมทะเลนะ จะมี อ่าเหล่า Hololive ธีมทะเลเยอะแยะมากมายนะครับ ก็จะมีพวกแบบกัปตันเรือโจรสลัดเอยหรือว่าลูกเรือโจรสลัดเอยอะไรพวกนั้น อ๋อนี่ข้างหลังก็จะเป็นข้างในจะเป็นสัญลักษณ์น้องนี่ เนาะอ่ะ เราเรามาว่ากัน ก็อันนี้ก็จะเห็นนะครับกวากุล่ากุล่านะครับกวาจะเป็นเหมือนกับว่า เวลาน้องแห่ใส่ใครอ่ะประมาณนั้นแหละกวามันคือตัวอย่างนั้นนะครับ แต่น้องชื่อกุล่านะครับ ในชื่อใน Hololive แล้วกันชื่อจริงผมไม่รู้ ใครเป็นแฟนคลับก็ต้องไปหาเอาเอง แต่ตัวละคร Hololive ที่เอามาทำ Nendoroid ทุกตัวนะครับ จะมีฐานพิเศษสำหรับน้องนะ ก็ดีนะครับ ไม่เหมือนตัวอื่นก็จะเป็นฐานแบบสี่เหลี่ยม มึนๆปกติตามปกติไปเนาะ โอเค ขอ เอาอันนี้ออกไปก่อน นี่อ่าเอามาดูนี่ก่อน ก็จะมีฐานน้อง แล้วก็สลักหลัง มีตัวสำหรับเอาไว้เสียบบอลลูนนะครับ แล้วก็แกนบอลลูน แล้วก็ part จอยสำรองเนาะ เขาให้มาทุกตัวอยู่แล้วจอยสำรอง โอเค อ่ะเดี๋ยวเราแกะดู ปกติจะ มาแปลก ไม่มี สติกเกอร์แปะ เขาเรียกอะไรก็เทป โอเค เฮ้ยดีดีมากอ่ะเขา paint มาดีมากนะ ไม่ต้องห่วงเรื่องเรื่องสีจากทางค่ายกูสมายเลยนะ ค่ายกูสมายเป็นค่ายที่ทำสีอะไรได้สวยงามอยู่แล้วนะครับ นี่น่ารักน่ารักไหมเห็นปะซูมให้ ทาดาเอาหน้าเอาหน้าออก อืม ออกไงวะ อาจจะต้องถอดออก โอ้แม่งถอด ถอดเยอะมากอะ่ะ เดี๋ยวนะ เอาเราฮูดออกก่อนนะครับ ขยับ ถอดไม่ยากนะ ถอดไม่ยาก จับดีๆ อ่า นี่ ก็อยู่ที่ว่าคุณจะชอบน้องแบบใส่ฮูดหรือไม่ใส่ เอ่อ อาจจะต้องเอาหัวออกมาก่อน เอ้ย เออ เอาหัวออกมาจากตัวก่อนนะ ไม่งั้นเราจะใส่ลำบากนะครับ เอาออกไงวะ มันติดผมอะ เดี๋ยวนะ ดูคู่มือก่อน อ๋อ อ๋อ มันเป็น เดี๋ยว ฮะ เอ๊ะ คือยังไงวะ คือถอดข้างหลังออก แล้วก็ถอดข้างหน้าออกทั้งเซตเลย แล้วค่อยๆถอดผมออกจากข้างหน้า อ๋อ อ่ะโอเค แล้วกูจะเอาข้างหน้าออกยังไงเนี่ย อึ๊บ โอ้ยากละ อึ๊บ อึ๊บ โอเค ได้ละ ใกล้ละ ใกล้ละ อึ๊บ อืม เล่นกับน้องก็เบาๆมือนะครับ เผื่อสีถลอกเอยอะไรเอยนะ อึ๊ด อ่ะ โอเค ก็จะ <laughs> เป็นน้องเหม่ง แต่สวยอะ ผมชอบ ผมชอบหน้าแบบ เขาทำหน้ามาดีนะครับ สีเนื้อ สีขาวเนื้อแบบปกติเนาะ เดี๋ยวผมโชว์หน้าให้ดูก่อน มีหน้าอีกสองแบบนะฮะ แบบยิ้มเลย แบบไม่ แบบยิ้มเห็นฟันเลย แบบหลับตา ยิ้มหลับตากับยิ้มลืมตาเนาะ ก็ชอบแบบไหนก็จัดแบบนั้นไปนะครับ ผมอาจจะใส่แบบนี้นะ ยังไม่ได้ดูเลยอะว่าแบบเซตออกมาแบบไหนถึงจะสวยนะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวมาเลือกกันนะครับ จะมีแบบนี้ อ่า เห็นไหม โอเค มีแบบนี้ คงไม่อะ แบบนี้ผมว่าอาจจะทำแบบนี้นะ เพราะว่าเป็น signature น้องนะ อันนี้ก็เลยเรียบๆไป นี่เรียบๆไป อาจจะเป็นหน้าแกว่อย่างนี้ แล้วไอ้โปสดอนนี่เราจะเอาไว้ยังไงเนี่ย อ่ะ ช่างมันนะครับ แล้วก็แขวอันนึง แล้วก็ถือโพไซดอนไว้ด้วย อ่ะ งั้นก็ต้องไม่ใช่หน้านี้สิ งั้นต้องเป็นไม่ใช่หน้า ไม่ใช่หน้าอันนี้ ต้องเป็นหน้าแบบนี่อย่างนี้ โอเค อย่างงั้นเราเปลี่ยนหน้าไปเลยนะครับ ไหนๆก็ถอดหัวออกมาแล้ว อึ๊บ อ่า ก็ถอดมาเปลี่ยนได้ง่ายๆ แล้วแต่ตัวนะ บางตัวก็จะแน่นๆนะครับ เสร็จแล้วเสร็จแล้วก็เก็บนะฮะ อ่า ตัวนี้ผมเนี่ย มันจะถอดออกมาข้างหน้านี้ได้เลย ก็อยู่ที่ว่าเราอยากจะใส่ผมแบบอย่างนี้ ผมน้องสีสวยนะ เห็นปะน้ำเงินแบบน้ำเงินที่ผมชอบมาก มีปอยข้างหลังสีน้ำเงินด้วย หรือเราจะใส่แบบมีฮูด ผมว่าก็ต้องใส่แบบมีฮูดแหละ นะฮะ โอเค โอเค เดี๋ยวแกะให้ครบก่อน อ่า ข้างหลัง อุ้ย มี มีครีบข้างหลังด้วยนะ เขาเรียกครีบป่ะวะ โอเค อันนี้น่าจะถอดได้ โอเค ร่วงร่วง หางถอดได้นะครับ อยากชอบแบบไม่มีหางก็ได้นะ ถ้าใครแบบ เฉยๆกับหาง จะใส่ก็ ก็ดูเป็นฉลามดีชอบ ธีมน้องคือธีมฉลามนะฮะ ผมว่าชุดน้องสวยมากเลยอะ เราทำรายละเอียดดีอะ เหมือน เหมือนใน เหมือนในตัวจริงเลย ก็ถุงมงถุงมือ เอ้ยไม่ใช่ถุงมือ มือเอย แขนเอย อะไรเอยเนาะ สวยดีนะครับ ตั้งได้โดยไม่ต้อง ไม่ต้องพึ่งฐานนะ แต่มีฐานก็สวยดี เดี๋ยวเราเอาฐานออกมาด้วยนะครับ ขออนุญาตแกะ ไอ้ ก็ต้องแกะหมดนี่เลยนะ แป๊บนึงนะครับ อ่ะเดี๋ยวขยายให้ดู น่าจะพอ ซึบ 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 อ่ะ ที่เดี๋ยวเราเก็บ อ่ะ ต่อไปนะครับ เอ่อ เราใส่หัวคืนให้น้องก่อน ดูล้นๆแล้วแปลกๆ เดี๋ยวนะ มันใส่ยังไงวะ ใส่อย่างนี้ อ่ะ โอเค ใส่ เวลาใส่ เวลาใส่นะครับ ไม่ใช่ว่าเอานี้ ไม่ใช่ว่าเอาผมหน้าใส่เข้าไป แล้วก็ค่อยเอาปากฉลามยัดนะ ต้องใส่ผมหน้าแบบแก๊ปไว้ในปากฉลามก่อน แล้วเราถึงจะใส่ ผมน้องเข้าไปได้นะครับ ไม่งั้นมันจะไม่อยู่ โอเค อ่าฮะ โอเค แน่นละ ก็จริงๆ ถ้ามันทำจุกออกมาได้ด้วยเลยน่าจะดีนะ แต่เราได้เป็นหูฉลามมาแทนก็โอเค นี่เสียบแทนไป มันก็จะเป็นแบบอย่างเงี้ย เสียบปุ๊บ ก็จะกลายเป็นหูฉลาม นี่น่ารัก นะ นี่ โอเค เราได้หูฉลามแล้ว เดี๋ยวเรา เราขออนุญาตก่อนที่จะเสียบคอลงไปนะครับ ก่อนที่เราจะเสียบคอเราเสียบข้างหลังนี้ก่อนดีกว่า โทษโทษ พวกนี้คืนไป อืม โอเค ก็ประมาณนี้ประมาณนี้ คิดว่านะ ก็ดูดีๆนะครับ ตอนข้างหลังมันจะ มันจะมุมมันต้องเป๊ะด้วยนะ มันเป็นหกเหลี่ยมอะ เห็นหกเหลี่ยมปะ เออเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องดูว่า มุมน้องอะข้างหลังเป็นแบบไหน ก่อนแล้วเราค่อยมาปรับมาดัดมุมอันเนี้ย ใส่นะครับ ให้มันตรง มันดัดได้นะ มันหมุนหมุนได้ แล้วก็เสียบ เสียบตูดเข้าไป เอ้ยเอ้ย อ่ะ ข้อเสียของกูสมัย เจ้าเดิมนะครับ เพิ่มเติม <laughs> ไม่มีเพิ่มเติม เรื่องเดิมนะครับ คือแม่งแน่น มันใส่ยากอะ่ะ มันไม่ใช่แบบเสียบกรึ๊บเข้าไปได้เลยง่ายๆนะ มันแน่นมากนะครับ แต่ก็พออยู่ทรงแล้วก็อยู่เลยนะ ก็แน่นๆประมาณนี้ โอเค ก็จะได้ทรงนี้ เดี๋ยวเรางัดมันขึ้นนิดนึง ถ้ารู้สึกว่าไม่แน่นนะครับหมายถึงว่าพวกจอยพวกนี้ไม่แน่นนะ เอาไขควงขันนะครับ ผมจะ กำลังคิดแอคท่าไปด้วย อาจจะให้ลอยๆอยู่หน่อยๆ โอเค อ่า ลืมมือไปเลย ลืมรีวิวมือ ที่เหลือ ก็จะมีมือ มีแขนนะ เพิ่มให้นะครับ เป็นแขนแบบงอแขน แล้วก็จะเป็นมือที่ จะเป็นมือที่ทำท่าแบบแง่ นึกออกไหมแบบแห่ อย่างเงี้ย เออ เดี๋ยว เดี๋ยวเอามือนี้ใส่ เดี๋ยวแขนอันนี้มาใส่นะครับ วางไว้ก่อน แล้วก็จะมี มือสำหรับถือหอก หอกโมกกระสัก ไม่ใช่ หอกอะไรก็หอกเลยวะ หอกโพไซดอน เออ มันก็จะมีมือที่เป็นรูสำหรับ ถือหอกโพไซดอนเนาะ ผมว่าจะแห่อันนึง แล้วก็ ถือหอกโพไซดอนไว้อันนึง นี่หอกก็จะเป็นแบบฟ้าล้วนๆเนาะไม่มี detail อะไรนะครับ มี defect นิดหน่อย เป็นแบบตัดพลาสติกแหละ เข้าใจได้ ไม่เป็นไร เอาวางไว้ก่อน เดี๋ยวดูก่อน แล้วเราก็จะมีลูกบอลฉลาม เป็นเหมือนกับฟองๆน้ำมันนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไรนะครับ หรือหรือเอามาใส่หัวเงี้ยเหรอ ก็จะได้เป็น ตลกอ่ะ ได้แล้วนะครับกุล่าไม่ใช่ แล้วก็จะเป็นจุกนะครับ จุกสองอัน ซึ่งไม่ได้ใส่ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดิฟให้ดูแล้วกัน detail จุกก็สวยนะ ออกมาสิลูก เออ เนี่ยมันจะเป็น เหมือนกับเข็มกลัดฉลามอ่ะ อืม นะครับ เขาเรียกว่าอะไร ที่มัดผมรูปฉลามมั้ง ประมาณนั้น อ่ะโอเค เดี๋ยวเราแกะน้องให้เสร็จนะครับ จัดท่าจัดทางให้เสร็จ เอาแขนออก สองข้าง ชึบ ไม่ใช้ก็เก็บเข้ากล่องเหมือนเดิมนะครับ แล้วเราก็ทำท่าแห่เข้าไป แต่อีกอันนึงอาจจะเปลี่ยนมือเป็นมือแบบถือหอก เห็นไหมเนี่ย อ่ะ โอเค โฟกัสละ เนี่ย ก็เปลี่ยนเป็นมือแบบถือหอก ปึ๊บ นี่นะครับ แล้วก็ใส่หอกเข้าไปให้น้องถือ กรึ๊บ นี่ ใส่ ผมว่าแขนค่อยใส่ <laughs> ไอหอกเนี่ยค่อยใส่ ใส่ ใส่นี่ไปก่อน ใส่หัวเข้าไปก่อน ใส่หัวน้องเข้าไปก่อน เออ อีกเรื่องนึงที่ควรระวังนะครับ อย่างเงี้ย เห็นไหม เห็นจะเห็นว่าผมน้องอ่ะ จะ จะไปติดไอ้ข้างล่าง ก็เวลาใส่อะไรเงี้ย ก็อาจจะต้องกะกะก่อนเนาะ โอเค ไม่งั้นมันจะไปขูดนะครับ ระวังด้วย ระวังได้ก็ดีนะ นี่ต้องบิดมือเป็นข้างล่างก่อน ปึ๊บ แล้วก็ อ่ะ จัดท่าประมาณนี้ เห็น เห็นใช่ไหม แล้วก็มืออีกข้างหนึ่งที่ถือหอกก็ ถือยังไงวะ อาจจะต้องเอาลง ชึบ ใช่ไหม ขอดูก่อนนะ อ่า ใช่ ก็ใส่เขียนเข้าไป ก็ ดันหอกไปหน่อย หมุนนิดนึงโอเค ได้แล้วนะครับ กูล่าทรงนี้ <laughs> แต่มันหนักไงไอ้ตรงนี้มันไม่แน่น เดี๋ยวผมต้องไปหาน็อตมาขันก่อน อาจจะอย่างนี้ก็ได้นะ นี่ประมาณนี้เนาะ ตลก โอกาสลูกเออ โอเค เดี๋ยวเราประกอบ ไอ้ส่วนนี้ลูกบอลมันด้วยหน่อยนึง เดี๋ยวไม่ครบเซตแล้วเดี๋ยวเราหมุนให้ดูนะครับ ลูกบอลเหรอ ก็คงอันนี้เสียบนี่ มันจะเป็นจอยหมุน อืม นี่ก็จะแบบหมุนๆได้ ลูกบอลก็ เสียบวันนี้ โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็จะอยู่กับน้องแบบนี้ แต่ประเด็นคือ ถ้าเป็นพวกแบบแกนเล็กๆเงี้ย มูสมายมันชอบ ทำแล้วบอบบางอ่ะ ยืนไม่ค่อยอยู่เห็นไหม คือ มันจะดีเทลยังไง จะจะจัดยังไงให้แบบ น้องยืนแล้วน้องอยู่อ่ะ ก็ต้องหาหามุมดีๆนะ อาจจะอย่างเงี้ย อาจจะอยู่ละ คุณก็ต้องทำให้ ขอโทษที ต้องทำให้หัวมันอะบอลมันอะอยู่บนฐานนึกออกใช่ปะถ้าบอลมันเลยมาข้างหน้า มันก็จะร่วงไปทางนี้ บอลมันถอยมาข้างหลังก็จะร่วงไปทางนั้น นึกออกใช่ไหม นึกออกแหละช่องเพื่อนๆช่องผมเก่ง โอเค เรามาแรลลี่น้องให้ดูกัน แล้วก็ เอ่อบอกชี้วัดความคุ้มค่าของกุร่าตัวนี้นะฮะ ผมเพิ่มแสงนิดนึงแล้วกัน จะได้ดูแบบ ผมจริงหน่อย อ่า ดูได้ดูแบบ เฮ้ย สีได้ใช่ไหม ดีใช่ไหม อ่า โอเคนะครับ อ่ะ เรามาแรลลี่กันดู ก็ ผมเป็น Hololive ที่ผมชอบนะ แล้วก็ <laughs> ผมรู้จักอยู่คนเดียวแหละ เอาจริงๆนะครับ ส่วนตัวมองว่า รวมๆแล้วให้คะแนนสัก แปดจุดห้า เต็มสิบแล้วกัน คือน้องน่ารัก ตัวกำลังดี detail ดีมากนะครับ สีน้ำเงินเนี่ยเป็นสีที่ผมชอบด้วย น้ำเงินบนผมน้องอะนะ สีชุดก็จะเป็นแบบออก น้ำเงินฉลาม น้ำเงินเข้มๆ dark ๆหน่อยนะครับ ตัด ตัดตรงหนึ่งเรื่องก็คือหอกมันอะ หอกโพไซดอนเนี่ยน่าจะทำให้แบบมี detail เพิ่มขึ้นมาสักนิดนึงเนาะ แล้วก็ เอ่อ โดยรวมอ่ะมันดูน้ำเงินมากเกินไปเว้ยคืออาจจะเป็นด้วยดีไซน์ของ ตัวตัวละครเองนะอย่างนี้อย่างเพื่อนๆจะเห็นมันก็จะแบบ มันน้ำเงินเยอะอะมันน้ำเงินกลืนกันไปหมดเลยนะมันไม่ค่อยได้แบบ มีอะไรตัวเด่นออกมานอกจากน้ำเงินนอกจากไอ้ปากแดงๆข้างล่างเนี่ย เท่านั้นนะครับ อืม แล้วก็ ข้อดีก็จะเป็น มีลูกเล่นให้มีไอ้บอลบอลเนี่ยให้มีฐานที่เป็นสำหรับน้องโดยเฉพาะมีชื่อน้องบนฐานให้ หัวเปลี่ยนได้นะครับมีฮูดให้ทำมาดีมาก แต่ต้องอ่านนะเพื่อนๆต้องแบบไปนั่งอ่านไอ้คู่มือ เพราะว่าบางทีเราเล่นไม่เป็นเนี่ยเรา ดึงแรงๆมันอาจจะหักได้ครับ อืมช่วยได้เยอะนะคู่มือไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยอะไรก็ไม่รู้ไม่ต้องใช้หรอก เราเซียนละอะไรเงี้ย มีมีมีเขามีให้ก็ดูนะดูเขาหน่อยนะ แล้วก็มีหางถอดได้ถอดง่ายนะครับสะดวกดี ประมาณนี้แหละก็เลยให้สักแปดเต็มห้าเอ้ย แปดจุดห้า เต็มสิบนะครับตัดที่สีมันกลืนแล้วก็ตัดออกโพไซดอนลงไปหน่อย ไอเนี่ยไอฟองเนี่ยถ้าเป็นอย่างอื่นได้เป็นแบบน่าจะดี แต่แค่นี้ก็โอเคแล้วล่ะ นะฮะน่ารักขนาดนี้ นะครับ ก็วันนี้คงเอาไว้เท่านี้สำหรับการรีวิวน้องกุล่ากุล่า กัวกุล่านะฮะ เอ่ออาจ Hololive อื่นๆเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจถ้ามันมีตัวแบบ ที่ดูดีดูเท่ถึงผมไม่รู้จักผมแล้วผมมองว่ามันแบบ น้องดูเท่อะน่าเก็บสะสมผมก็อาจจะสอยมา แต่ดูก่อน นะครับ โอเคก็ไว้เจอกันคลิปหน้ายังไงก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะพักผ่อนเยอะๆนะจ๊ะรักนะจุ๊บๆบ๊ายบายจ้าสวัสดีจ้ะ